โอเค ทีนี้นะคะนักเรียน นักเรียนเนี่ยดูวิดีโอนะคะที่ครูส่งไปให้แล้วใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของการทดลองเนาะ ครูส่งไปให้ต้นคาบใช่ไหมคะ ทีเนี้ยค่ะ เดี๋ยวครูจะขอสรุปนิดนึงแล้วกันนะคะ ว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยมันจะต้องมีตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ กับวัตถุดิบที่จะต้องใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ทีนี้เดี๋ยวขอทบทวนนิดนึงนะคะว่าอะไรบ้างที่เป็นวัตถุดิบสำคัญนะคะ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อ่ะ อันที่หนึ่งนะคะ สิ่งที่จะต้องมีเลยก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ใช่ไหม จำได้หรือเปล่า แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ นะคะ สิ่งที่จะต้องมีตั้งต้น นะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ น้ำที่ได้จากราก นะคะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ตรงนี้เนี่ย ได้จากการที่ กระบวนการเมตาบอลิซึมต่างๆนะคะ ที่พืชเนี่ยรับเข้าไปทางปากใบนะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บวกน้ำนะคะ แล้วก็จะต้องมีอะไร มีปัจจัยนะคะ ของแสง แล้วก็ตัวที่เป็นคลอโรฟิลล์ นะคะ ที่อยู่ในใบพืชเนาะ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จะประกอบไปด้วยน้ำตาล กลูโคส ก็คือแป้งนั่นเอง ตัวนี้ นะคะ ได้น้ำเป็นส่วนประกอบ และที่สำคัญก็คือได้แก๊สออกซิเจน โอเคไหม อันนี้คือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทั้งหมดนะคะ ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ โอเค ถ้าทบทวนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบคำถามเนาะ ให้นักเรียนนะคะ ลอกโจทย์ หน้าที่สองร้อยเจ็ดนะคะ การบ้านหน้าที่สองร้อยเจ็ด หน้านี้นะคะ เป็นกิจกรรมตรวจสอบการเรียนรู้ที่ แปดจุดสาม นะคะ ก็ให้นักเรียนเนี่ยเขียนหัว หัวข้อตรงนี้เลย กิจกรรมการเรียนรู้ที่ แปดจุดสาม รู้สึกว่าถ้าเป็นเลขคี่นะคะ นักเรียนเนี่ยจะได้ ลอกโจทย์ตรงนี้ไปแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นนักเรียนเลขคู่เนี่ยก็คืออาจจะยังไม่ได้ทำ หนูก็นั่งลอกโจทย์นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตอบกันเนาะ อ่ะ ทีนี้คนที่ลอกโจทย์แล้วนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งบอกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงคืออะไร นะคะ จากการสังเคราะห์ด้วยแสง คืออะไรเอ่ย กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง การสังเคราะห์แสงก็คือการสร้างอาหารของพืช ถูกไหม ทีนี้เราจะบอกว่าไง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ คือ การสร้าง อาหาร ของพืช เกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้น ที่ใบ ถูกไหมคะ เกิดขึ้นที่ใบเนาะ เกิดขึ้นที่ใบพืช ใช่ไหมคะ ซึ่งมีอะไรอยู่ในใบ ซึ่งมี คลอโรพลาสต์นะคะ เป็น เป็นออร์แกเนลนะคะ ที่อยู่ในใบใช่ไหม ซึ่งมีคลอโรพลาสต์นะคะ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็คือจะตอบประมาณนี้ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเนี่ยถามว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชเกิดขึ้นในเซลล์พืชที่มีลักษณะอย่างไร และส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บริเวณใดของ ของพืชนะคะ ฉะนั้นเกิดขึ้นที่ไหน เรามาตอบก่อนนะคะ การสังเคราะห์แสงจะเกิดขึ้นในส่วนที่เรียกว่า palisade cell นะคะ เราก็ตอบไปเลยค่ะว่าเกิดขึ้นที่ palisade cell เกิดขึ้นที่ palisade cell นะคะ ส่วนใหญ่อยู่ที่บริเวณใบของพืช อ่ะ ข้อที่สองนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามถามว่าอะไร ข้อที่สามบอกว่าสิ่งจำเป็นที่ทำให้เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชคืออะไร ก็คือสิ่งที่จะต้องมีในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช คือเป็นส่วนหลัก ส่วนประกอบหลักนะคะ คำตอบก็คือแสงและคลอโรฟิลล์ที่จะต้องมีแน่ๆ ถ้าไม่มีแสงก็คือจะไม่เกิดกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงแน่นอนใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีคลอโรฟิลล์ ถ้าไม่มีคลอโรฟิลล์นะ คลอโรฟิลล์ตัวนี้เป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการดูดกลืนแสง ฉะนั้นถ้าไม่มีคลอโรฟิลล์ก็จะไม่มีกระบวนการสร้างอาหารได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นก็คือแสงและคลอโรฟิลล์ค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่บอกว่าวัตถุดิบและผลผลิตที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชคืออะไร วัตถุดิบ วัตถุดิบก็คือตัวที่จะต้องเริ่มต้น เป็นตัวเริ่มต้นที่จะมีการสร้างหรือว่าสังเคราะห์ด้วยแสง เอาวัตถุดิบก่อนนะคะ วัตถุดิบเริ่มแรกต้องมีอะไรบ้างนะคะ วัตถุดิบเริ่มแรกก็คือจะมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำนะคะ สิ่งที่เริ่มต้นอันดับแรกเลยนะ วัตถุดิบนะคะ คือน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ส่วนผลผลิตนะคะ ส่วนที่เป็นผลผลิตก็คือผลพลอยได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ผลผลิต จะมีสามอย่างนะคะ ผลผลิตคือแก๊สออกซิเจนที่จะต้องมีเกิดขึ้นนะคะ ที่เราใช้ในกระบวนการหายใจของเราเนาะ แก๊สออกซิเจนนะคะ มีน้ำนะคะ เกิดขึ้น แล้วก็อีกอันนึงก็คือน้ำตาลกลูโคสนะคะ แต่ว่าเราจะย่อว่าเขียนว่าเป็นน้ำตาลแล้วกันนะคะ โอเค ข้อที่สี่เสร็จเรียบร้อย ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าบอกว่า อาหารที่พืชสร้างขึ้นจะถูกเก็บไว้ในรูปใด และตรวจสอบได้โดยใช้สารใด อืม อาหารที่พืชสร้างขึ้นนะคะ จะเก็บไว้ในรูปของ ของอะไรเอ่ย เก็บในรูปของแป้งนะคะ เก็บในรูปแป้ง ทดสอบด้วยอะไร ถ้าเราดูในวิดีโอเราจะเห็นเลยว่ามีสารละลายอยู่ชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าสารละลายไอโอดีนนะคะ ทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน ทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนค่ะ ต่อไปข้อที่หกค่ะ ข้อที่หกบอกว่าถ้าต้องการเร่งการเจริญเติบโตของพืช โดยให้มีการสังเคราะห์ด้วยแสงในเวลากลางคืนด้วยเนี่ย ควรทำอย่างไรนะคะ ก็ทำยังไงถ้าอยากจะให้สังเคราะห์ด้วยแสงกลางคืน เราทำไงดี เรามีไฟอะไร เรามีไฟฟ้าใช้ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเราต้องการจะให้สังเคราะห์ด้วยแสงมากๆ เราก็ทำไมลูก เปิดเลยค่ะ เปิดไฟ เปิดโคมนะคะ เปิดหลอดไฟที่มีความเข้มแสงเนี่ย ให้มันมีความสว่างมากนะคะ เป็นการช่วยในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ด้วย ฉะนั้นเราก็ตอบไปเลยว่า เปิดหลอดไฟที่มีความเข้มของแสง เปิดหลอดไฟนะคะ ที่มีความเข้มของแสงเนี่ยสว่างมากๆ ก็จะเป็นการช่วยนะคะ ในการสังเคราะห์ด้วยแสงได้นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดเขาบอกว่าคลอโรฟิลล์เนี่ยเป็นสารสีเขียวในใบพืชจะไม่ดูดกลืนแสงสีเขียว ส่วนดอกกุหลาบสีแดงเนี่ยก็จะดูดกลืนและสะท้อนแสงสีใดนะคะ ฉะนั้นข้อที่เจ็ดตรงนี้อาจจะยากสำหรับนักเรียนแต่ไม่เป็นไรนะคะ ก็จะตอบให้เลยนะคะว่าข้อที่เจ็ดนะ แสงสีเขียวเนี่ยมันจะไม่ดูดกลืนสีเขียว แต่มันจะสะท้อนแสงสีเขียวเข้าสู่ตาเรานะคะ ส่วนดอกกุหลาบสีแดงก็แปลว่ามันจะทำไม มันจะดูดกลืนแสงสีอื่นที่ไม่ใช่สีแดงเช่นเดียวกัน แต่จะสะท้อนแสงสีแดงออกมานะคะ ฉะนั้นคำตอบก็คือเราจะตอบว่า ดอกกุหลาบสีแดง จะไม่ดูดกลืนแสงสีแดงค่ะ เขาจะไม่ดูดกลืนแสงสีแดงค่ะ แต่ จะ สะท้อน แสงสีแดงเนี่ยเข้าตาเรา ทำให้เราเห็นสีของเขาเป็นสีแดงนั่นเอง นะคะ โอเค ต่อไปข้อที่แปดค่ะ ข้อที่แปดเนี่ยถามว่า แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้มาจากแหล่งใดบ้าง อืม แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นี้ได้มาจากที่ไหน ถ้าสำหรับคนที่เป็นเลขคี่ครูจำได้ว่าครูเคยเปิดวิดีโอให้ดู แล้วก็เขียนด้วยว่า แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยเข้าทางไหนเอ่ย เข้ามาทางไหน เข้าทางปากใบนะคะ เข้าทางปากใบ แสงสี เออ พูดผิด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเข้าทางปากใบ นะคะ ต่อไปข้อที่เก้าค่ะ ข้อที่เก้าบอกว่า น้ำเนี่ยที่พืชใช้ในการสร้างอาหารเข้าสู่ต้นพืชได้อย่างไร อืม น้ำเนี่ยพืชเอาน้ำมาจากที่ไหน จำได้ไหม ก็เอามาจากที่ไหนเอ่ย จากทางรากนะคะ ก็คือเข้าสู่รากนะคะ เข้าทางรากเนี่ยด้วยวิธีการออสโมซิสนะคะ เข้าทางรากด้วย วิธี ออสโมซิส ทีนี้ไอ้คำว่าออสโมซิสหนูอาจจะยังแบบเฮ้ยออสโมซิสคืออะไร เดี๋ยวเรากำลังจะได้เรียนนะคะ ในเรื่องถัดไปเนาะ เป็นเรื่องกระบวนการดูดซึมสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแพร่ แล้วก็การออสโมซิสนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างนะคะ ฉะนั้นรู้แค่วิธีไว้ก่อน โอเค ต่อไปข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายนะคะ สำหรับวันนี้ ข้อที่สิบค่ะ ข้อที่สิบถามว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงที่พืชคายออกมาทางปากใบทางใบคืออะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผลิตภัณฑ์ตัวเดียวเลยที่ที่พืชเนี่ยจะคายออกมาทางปากใบ นะคะ เหมือนกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เลยค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าทางปากใบ ฉะนั้นจะต้องมีแก๊สอีกชนิดหนึ่งที่ออกทางปากใบเหมือนกัน เวลาที่สังเคราะห์ด้วยแสงเสร็จนั่นก็คือ นั่นก็คือแก๊สออกซิเจนนั่นเอง อือฮึ ถ้าใครที่ทำตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ หน้า สองร้อยเจ็ด เนาะ ถ้าหนูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย หนูถ่ายรูปนะคะ ส่งมาในแชทกลุ่ม Messenger กลุ่มนะคะ แล้วเราก็พัก ให้พักเลยนะคะ วันนี้เอาแค่นี้พอ แล้วก็จะมีให้คะแนนนะคะ สำหรับคนที่ส่งมาตรงนี้ ห้า คะแนน ฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้ส่งตรงนี้ ก็คือแปลว่าหนูจะไม่ได้ ห้า คะแนนตรงนี้นะคะ แล้วก็คะแนนเก่า ห้าสิบ คะแนนที่ตอนนี้เนี่ยวิชาการน่ากำ น่าจะกำลังนะ น่าจะกำลังรวบรวมคะแนนของหนูอยู่ที่ครูส่งไป ก็บางคนผ่าน บางคนก็ไม่ได้ผ่านนะคะ หนูก็ต้องมาตามงานทีหลังนะคะ เพื่อที่จะให้คะแนนหนูเนี่ยมันถึง ห้าสิบ คะแนนให้ได้เนาะ เออ ก็รอนะคะ ช่วงที่ออนไซต์ที่โรงเรียนแล้วกันนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนูจะส่งมาหาครูก่อนก็ได้ โอเคค่ะ วันนี้จบแค่นี้ค่ะ